Hello welcome back to my channel ค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตชีวิตเส้นทางการสมัครแอร์ให้ทุกคนฟังนะคะคนอาจจะงงว่าแบบเออทำไมเราถึงแบบเปลี่ยน career path เราไปเลยนะคะ อาจจะไม่อยากทำงานออฟฟิศแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็น destiny อย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบอยู่ดีแบบมาสมัครแอร์เนาะวันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าเราสมัครสายไหนไปบ้าง แล้วก็ process เป็นยังไงนะคะ ก็คือเราจะมารีวิวทั้งหมด 5 สายที่เราไปสัมภาษณ์มานะคะทุกคนมี Qatar Airways Emirates การบินไทย แล้วก็ Air Arabia Saudia Airlines ค่ะ โอเค หลังจากที่ได้รูปมาแล้วนะทุกคน สนามแรกที่เราสมัครนั่นก็คือ Qatar Airways นั่นเองค่ะ รอบที่เราไปสัมภาษณ์นะคะ จะเป็นรอบ February 2024 นั่นเองนะคะทุกคน รอบนั้นนะเป็นรอบแรกและรอบสุดท้ายที่กาตาร์มาที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะของปี 2024 คือจะบอกว่าเราอ่ะก็คือสัมภาษณ์ไปใช่ปะเราจำได้ process ของเราอ่ะจะเป็นวันที่ 17 18 19 February นั่นเองนะเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์นั่นเอง วันแรกนะคะก็จะเป็น pre screen ซึ่งแน่นอนว่า process ของ Qatar Airways ก็คือถ้าสมมติว่าเราผ่านวันแรกเราจะได้ตัว secret paper มานะคะ หลังจากที่เราได้ใบ secret paper ก็คือเป็น invitation สำหรับวันถัดไปนั่นเอง อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าคำถามที่เราโดนใน pre screen ของ Qatar Airways รอบนั้นนะคะ ก็คือเขาถามมาเลยว่าเออชื่อ you อ่านว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่าน pronounce เป็นภาษาไทยให้เขาฟังนะคะ แล้วเขาก็ถามว่ามาครั้งแรกไหมนี่ก็บอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าอายุเท่าไหร่ แล้วเขาก็ให้ไปเอื้อมแตะนะคะ เอื้อมแตะกลับมาคือเราจะบอกว่าวันนั้นเราใส่เดรสนะคะทุกคนใครที่ตัวเล็กแบบเราอย่าหาทำเด็ดขาดนะคะ คือเราอะตอนนั้นน่ะสูง 158 แต่ตอนนี้สูง 160 แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนึงว่าทำยังไง ก็เลยเหมือนแบบไปเอื้อมแตะแล้วมันไม่ถึงเราก็เดินกลับมานะคะทุกคน แล้วเหมือนเขาก็แบบเออถามต่อว่าแบบเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า influencer marketing ที่ you ทำตำแหน่งเนี้ยทำอะไรบ้าง นี่ก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วพอพูดไปว่าแบบเออเรียนรู้เกี่ยวกับ different personality เขาก็เลยถามว่า what do you mean by different personality ทุกคนต้อง make sure ว่าเวลาที่ทุกคนไปสัมภาษณ์ที่ Qatar Airways นะคะ อะไรที่พูดออกจากปากเราเราต้องตอบให้ได้ ซึ่งเราก็ตอบได้นะคะ แล้วก็ยกทฤษฎีต่างๆ มาเลยนะคะ ทุกคนก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วเขาก็เลย invite เราได้ secret paper มาให้มาวันที่ 2 นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายว่าวันที่ 2 อ่ะ you ใส่ blouse กับ skirt มาด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้น you จะเอื้อมแตะไม่ถึงเหมือนวันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย พอมาวันที่ 2 English test นะคะ 20 ข้อ 20 นาทีนะคะทุกคนก็คือเราไม่มีใครรู้เลยว่าต้องทำกี่ข้อถูก แต่ว่าจะบอกว่าข้อสอบค่อนข้าง tricky นะคะ คือง่ายแต่ tricky คือต้องตั้งใจอ่านดีๆ และที่สำคัญข้อสอบก็คือขีดเขียนวงได้หมดเลยนะทุกคน โอเค พอผ่านปุ๊บ ประกาศชื่อคนที่ตกรอบนะคะ ให้ออกไปจากห้อง คนที่อยู่ในห้องก็คือผ่านไป chit chat แล้วเขาก็จะแบ่งกลุ่มไปนะคะ ว่าใครเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C เข้าไปห้องใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูผิวก็คือจะเป็นคนไทยเราจะเรียกกันว่า chit chat นะคะ รอบนี้ แต่ว่าคนต่างชาติเขาก็จะเรียกว่า scar declaration นะคะ โอเค ไปถึงนะคะ ก็ รอบนั้นนะคะ ก็ยังเป็นรอบที่จะต้องมีการตอบคำถามอยู่บ้าง คือหลังจากที่เราเช็คผิวเช็คนั่นเช็คนี่ เขาจะถามว่ามีอะไรที่จะ declare ไหม แล้วก็มีการแบบ declare แบบไฝตรงนี้ไป ไฝตรงแขน แล้วก็มีแผลเป็นตรงคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นะคะเขาก็จะให้เราหยิบคำถามที่เขาวางไว้ตรงโต๊ะนั่นเองคำถามที่เราได้นะคะ What is the biggest fear? ซึ่งทุกคนมันต้องการไหวพริบมาก แต่ว่าด้วยความที่ถ้าเราคิดไม่ออกอะไม่เป็นไรเลย เราก็แค่บอกเขาว่าเออ please give me a moment นี่ก็พูดไปแบบนั้น นี่ก็คิดแบบหนึ่งประมาณแบบ 30 วิถึง 1 นาทีได้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แล้วก็เลยพูดออกไปนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรตอนนั้นอะด้วยความที่แบบเราก็สิ่งที่เรากลัวที่สุดมันคือการ presentation สมัยเรียนเราก็เลยเล่าให้เขาฟัง แต่ว่าการที่เราเล่าให้เขาฟังอะเราก็พูดกับเขาด้วยนะว่าโอเค ฉันก็เก็บ feedback จาก teachers หรือว่า my colleagues อะไรเงี้ยแล้วมา improve ตัวเองอีกทีนึงนะคะผลคือมันก็แบบสอดแทรกอะไรเข้าไปด้วยเหมือนกัน นอกจากหยิบกระดาษใน chit chat เนาะที่เราโดนนะคะ เราโดนถามว่าเออ have you ever dealt with difficult customer แต่ว่าเราไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับงานด้านบริการมาก่อน เราก็เลยบอกเขาไปว่าโอเคสำหรับงานของฉัน ฉันไม่ได้ทำงานอะไรที่ต้องเจอ customer โดยตรง แต่งานของฉันต้อง respond customer needs ก็อธิบายให้เขาฟังว่าแบบงาน influencer ของเราอ่ะมันทำอะไรบ้างก็คือต้องหา list info ไปให้ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าต้องการใหม่เราก็ต้องหาเข้าไปให้เขาใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ เช็คเสร็จปุ๊บ โอเค scar check เสร็จคือแน่นอนว่าของกาตาร์ก็คือเรื่อง scar check เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าตกเพราะแผลเป็นนะทุกคนเพราะว่ามีตั้งหลายคนที่เขาแบบมีแผลเป็นแต่ว่าเขาก็ยังผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบทำตัวให้มันปกติที่สุดเลยนะ หลังจากนั้นนะคะคือจะบอกว่าสนามกรุงเทพเป็นอะไรที่ยาวนานมาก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 ทุกคนต้องทำใจเลยอะว่าแบบทั้งวันหรือแบบรอจนเหนื่อยจนอ่อมมาคือต้องไปแบ่งเวลาไปกินข้าวนะคือตอนนั้นนะchit chat เราไม่รู้ว่ามันจะนานขนาดนี้เราก็เลยไม่ได้ไปกินข้าวเลยรู้งี้เราออกไปกินข้าวดีกว่านะคะ คือเราเช็คเสร็จประมาณแบบบ่าย2บ่าย3อะประกาศผลอีกทีแบบประมาณแบบ5-6โมงอะทุกคนแล้วก็เออช่วง5โมงนะคะ ก็จะเป็น final brief นะคะสำหรับคนที่ผ่านเข้ารอบ final นั่นเอง แต่ว่าของสนามกรุงเทพอะเขาจะประกาศชื่อคนที่ผ่านเข้ารอบก่อนนะคะ ใครที่ผ่านเข้ารอบก็อยู่ในห้องต่อ หลังจากนั้นเขาก็จะได้ใบตัวแบบinformation ต่างๆ แล้วเดี๋ยวกรรมการเขาก็จะบีบนะคะ ว่าต้องเขียนอะไรกลับมาให้เขาบ้างในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าสนามกรุงเทพอะจะบอกว่า final interview มีหลายวันมากนะคะ เราไม่แน่ใจว่ามีกี่วันเนาะแต่ของเราได้วันแรกของ final interview นะคะ ก็เลยเป็นวันที่ 19 นั่นเอง พอหลังจากที่เราแบบเข้า final เนาะแล้วเราเป็น candidate number 2อะทุกคนคือ candidate number 2 ไม่ได้หมายความว่ามี number 1 นะคะ เพราะว่า number 1 เขาเหมือนแบบว่าตกรอบ chit chat ไปกลายเป็นว่าเราก็คือเป็นคนแรกของวันนั้นนั่นเองนะทุกคนมันก็ตื่นเต้นมากที่เข้าไปคนแรก จะบอกว่าคำถามที่โดนอะมันก็จะเป็น feel แบบคำถามที่เขา list มาอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นเราโดนถามว่าถ้าสมมุติว่าเออ you กลับมาแล้ว flatmate ทำห้องรกหรือทำห้องสกปรกอะ you จะทำยังไง ถามด้วยนะคะว่า at your workplace do you have any chance to work with foreigners? ซึ่งงานของเราอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะ ได้ทำงานกับ regional อะไรเงี้ยเราก็เลยอธิบายให้เขาฟังไป ส่วนคำถามต่อมานะคะ If your colleague steal stuff, what would you do? อันนี้เขา role play นะคะทุกคนคือจะบอกว่าโดน role play คืออึ้งไปเลย คือแบบเขาก็แกล้งเป็นคนที่ขโมยของ แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบบอกเงี้ยเราก็เหมือนแบบเออแบบก็ทำท่าอ่อนน้อมใช่ไหมบอกว่าเออแบบว่าฉันคิดว่ามันไม่ดีนะที่ you ขโมยของ แล้วเขาก็พูดว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าก็ฉันขโมยมาให้ you ด้วยนี่ไง you จะเอาไหมล่ะอะไรเงี้ยก็บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่ถ้า you แบบไม่ฟังฉันน่ะเออฉันก็คงจะต้องบอกหัวหน้านะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็พูดไปพอพูดว่าบอกหัวหน้าไปเขาก็เลยจบ นี่คิดว่า way ในการตอบอย่างหนึ่งที่แบบโอเค เรามีการ negotiate กับเพื่อนร่วมงานของเราก่อนเนาะแต่คือถ้าเขาไม่หยุดอะเราก็คงจะต้องบอกแบบ purser จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามปกติแล้วจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละทุกคน เพราะว่าเราต้องเคารพด้วยว่าแบบ company แบบต้องการคนซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะถามก่อนนะคะคำถาม basic คือ can you serve alcohol แล้วก็ do you have any relative work with Qatar อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค ทุกคนแล้วหลังจากนั้นอะด้วยความที่แบบว่าพูดกระตุกเนาะเพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์แอร์ครั้งแรกบวกกับว่าภาษาอังกฤษตอนนั้นอะก็ยังอยู่ในขั้นแบบปกติที่ไม่ได้ถึง fluent เนาะทีเนี้ยกรรมการเขาก็มีบอกว่า you ไปฝึกภาษาอังกฤษมาเพิ่มด้วยนะ เดี๋ยวพอ you ไป train อะ you จะแบบตามเพื่อนไม่ทันนะ มันจะลำบากแล้วนี่ก็เลยบอกว่าโอเค แล้วเขาก็ถามว่าแล้ว you จะทำยังไง you จะฝึกยังไงไหนบอกสินี่ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันก็จะไป take course อะไรเงี้ยนางก็บอกว่า take course อย่างเดียวมันไม่พอ you ต้องพูดทุกวัน you ต้องฟังเพลง you ไปฟัง Taylor Swift สิฉันฟังเพลง Taylor Swift อยู่แล้วก็ next month I will go to Singapore อย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าแบบเออฉันไปดู Taylor Swift นะนางก็แบบว่า you ไปซื้อตั๋วมาจากไหน you ซื้อมาจาก black market เหรอ you เอามาให้ฉันบ้างสิคือกลายเป็นว่ากรรมการเป็น Swiftie ทุกคน <laughs> แล้วคือ happy มากหลังจากนั้นทุกอย่างก็คือออกมาคือตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้smooth เลยพอหลังจากจบไปปุ๊บรอประมาณ 5 วันนะคะ ก็คือวันที่ 25 นั่นเองเราได้ฉากฟ้า ซึ่งแบบน้ำตาไหลดีใจมากดีใจมากทุกคน แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิดนะคะ ก็คือ 5 เดือนถัดมาเนาะสิ่งนี้คือทุกคนโดน reject พร้อมกันทั่วโลกเลย แต่ว่าคือเหมือนแบบคนต่างชาติเขาให้นิยามสิ่งนี้ว่า worldwide rejection นะคะ ตอนนั้นนะคือเป็นอะไรที่แบบเสียใจมาก แต่แบบก็เคารพการตัดสินใจของทางบริษัทเนาะว่าเขาอาจจะแบบมี policy เปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคผ่านไป คือร้องไห้แล้วก็hurt อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะ ทุกคนเหมือนอกหักอะแต่ว่า life move on นะคะ โอเค ต่อไปเป็น Emirates นะคะทุกคน อย่างที่เราเคยบอกนะว่าเราสูง 158 ก่อนที่เราจะไป Emirates ก็คือเราเล่นคลิปยืดความสูงนะคะทุกคน เราก็คิดแล้วแหละ เพราะว่าเราไปวัดส่วนสูงที่โรงพยาบาล แล้วมันขึ้น 160 แล้ว เราก็เลยแบบโอเคมั่นใจที่จะไปนะคะ ได้ invite Emirates มา ไปถึงปุ๊บ ฉันผ่านรอบแรก รอบแรกให้แนะนำตัว แล้วก็บอก destination ที่อยากไป จะบอกว่า trick ที่ทำให้เราผ่านคือเป็นตัวเอง lively นะคะ ก็คือเราทำให้ทุกคนหัวเราะอะเราก็จะทำให้ตัวเอง relax มากที่สุดนะคะ โชว์แบบความสดใส แต่พอเข้าไปรอบสองเท่านั้นแหละวัดส่วนสูงมันไม่ถึง มันเหลือ 168.5 นี่ก็คือแบบหัวใจแม่ไปเลย คือแบบเสียใจมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถแบบ improve ได้ทุกคนเข้าใจป่ะฉันอายุ 20 ปีที่แล้วเนาะอายุ 24 24 มันขึ้นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนี่ก็แบบเสียใจร้องไห้ฟูมฟายแต่ว่าสุดท้ายตัดสินใจไปเล่นพิลาทิสนะคะทุกคนเป็นเล่นที่ Fluid and Flow นะคะ เล่นกับพี่แจน คือเราเข้าไปหาพี่แจนด้วยความที่เราบอกว่าหนูอยากยืดส่วนสูงขอสัก 1-2 เซนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้พี่เขาดู ซึ่งเราไม่มีกระดูกสันหลังคด แสดงว่าสิ่งที่เรายืดได้มันคือกล้ามเนื้อนะคะทุกคนหลังจากที่เล่นกับพี่แจนไปบวกกับว่ามีโยคะตอนเช้า ยืดตอนเช้าเพื่อให้เราเอื้อมแตะได้ด้วยอีกหนึ่งอย่างก็คือเรายืดส่วนสูงได้ถึง 160 เพราะว่าการเล่นพิลาทิสแล้วก็การยืดทุกเช้านั่นเองนะคะ มัน complete แล้วทำไมเราถึงรู้ว่าเราถึง 160 เป๊ะๆแล้ว เพราะว่าตอนที่เราไปการบินไทยเนาะคือจะบอกว่าตอนนั้นอะเราก็วัดส่วนสูงอะแล้วก็ผ่านนะคะ เออ มันผ่านส่วนสูงนะทุกคนแต่มันตก BMI เพราะว่าเกินมา 0.1 นั่นเอง <laughs> การบินไทยก็เลยไม่มีอะไรให้รีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ มาต่อกันที่ Saudia Airlines นะคะทุกคน Saudia Airlines นี่ก็จะเป็น October 2024 นั่นเองนะคะ คือสายนี้ไม่กำหนดส่วนสูงนะคะ แต่ว่า BMI ก็จะมีเช็คให้มันอยู่ในความ healthy นะคะ ค่าใครที่ BMI ต่ำก็คือตกเลยนะคะทุกคน ไปถึงนะคะ วันแรกนะคะ ก็คือลงทะเบียนเสร็จเราก็ได้ number มานะคะ แล้วเราก็เข้าห้องไปเนาะ จะเป็นการเช็คผิวก่อน เช็คผิว เช็คฟัน เช็ครูเจาะหูนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเอื้อมแตะ 2 มือ อ่ะ เอื้อมแตะ 2 มือเสร็จ วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักนั่นเองนะคะทุกคน หลังจากนั้นถ้าผ่านก็รอเข้าห้องไปสัมภาษณ์นะคะ ทีเนี้ยพอไปสัมภาษณ์ปุ๊บก็จะโดนคำถาม บางคนอาจจะโดนเยอะหน่อย แต่ว่านี่โดนแค่คำถามเดียวนะคะ ให้ introduce yourself หลังจากนั้นเขาจะยังไม่ได้บอกว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ก็รอผลผ่านไปอาทิตย์หนึ่งผลออกมาว่าเราผ่านและให้ไป first interview กับทางเอเจนต์อินโดนีเซียนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ก็กลับมาที่เดิมเนาะทำเหมือนเดิมเลยก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เอื้อมแตะสองข้าง แต่เพิ่มเติมคือมีเอื้อมแตะทั้งสองมือพร้อมกันนั่นเองนะจะบอกว่าเอื้อมแตะสองมือเป็นอะไรที่ยากมาก เรื่องตรวจผิวเนี่ย อันเนี้ยเคร่งเลยนะทุกคนก็คือตรวจฟันแบบเคร่งมากคือ gummy smile เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าฟันห่างก็คือยากเหมือนกันแต่มันมีคนผ่านอยู่นะคะ ตรวจแผลตรวจอะไรอย่างเงี้ยรอบเนี้ยจะเคร่งมากทุกคน แล้วก็รูเจาะหูก็จะถามว่าเออมันตันหรือยังถ้ามีมากกว่า 1 รูนะคะ เรามีแบบ 2 รูเนาะข้างละ 2 พอหลังจากทุกอย่างผ่าน ถ้าเราผ่าน skin check เราจะได้เข้าไปสัมภาษณ์นะคะทุกคน แต่ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ได้กลับบ้านเลย ผลอะจะออกวันนั้นเลย หลังจากที่เราเข้าไป first interview คำถามที่เราโดนก็ introduce yourself แล้วก็ถามว่ารู้อะไรเกี่ยวกับ Saudia บ้าง บอก destination Saudia มาหน่อยหนึ่งที่ให้บอกว่ารู้อะไรเกี่ยวกับ Arab culture บ้างนะคะ หลังจากที่เราคุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามเลยว่าอยากมาสัมภาษณ์ final วันไหน ซึ่งเราเลือกตรงวันเดียวกันกับเพื่อนนะคะ ก็คือวันที่ 24 ตุลานั่นเอง โอเค หลังจากนั้นรู้ผลปุ๊บวันที่ 24 ตุลาเราก็มาสัมภาษณ์นะคะทำทุกอย่างเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะทุกคน เราจะได้เป็นรอบบ่ายของวันที่ 24 เนาะเริ่มแรกนะคะ จะไปเช็ค BMI ก่อน เราก็ไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเอื้อมแตะนะคะ ถ้าทุกอย่างผ่าน โอเค you ไปรอที่ห้อง skin check นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นกรรมการผู้หญิงเป็นคนเช็คนั่นเอง จริงๆ เราใส่สูทไปเนาะ จะมี dress code วันที่ final interview นะคะ ว่าให้ใส่สูทนะคะ รองเท้าส้นสูง 2 นิ้วอะไรประมาณเนี้ย ก็เช็คผิวเขาจะเช็คแค่ช่วงนี้นะคะทุกแน่นอนว่าเทคนิคเหมือนเดิมนะคะ greeting ตั้งแต่หน้าประตู ทีเนี้ยกรรมการก็ชมบอกว่าI like your makeup อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เขาก็เช็คผิวเช็คอะไรใช่ไหมเวลาที่เขาชวนคุยเขาก็ถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ นี่ก็พูดพูดพูดไป แต่ตอนที่พูดอะคือเธอเขาดูแบบอย่างนี้เลยเว้ย สมมติว่านี่คือหน้ากรรมการนะเขาดูอย่างเงี้ย ดูแบบไม่รู้ดูอะไรเหมือนกัน แล้วคือจะบอกว่าให้ไปยืนตรงหน้าต่าง หน้าต่างที่มีแสงธรรมชาติเข้านะคะ เสร็จแล้วเราออกมาเดินเดินมารอหน้าห้องเนาะ ทางเอเจนซี่ฝั่งอินโดอ่ะเขาก็จะเดินเข้าไปในห้องนะคะทุกคน แล้วเขาก็เดินออกมาบอกผลว่าผ่านไหม พอผ่านก็จะรอเข้า interview final interview นั่นเองนะคะ พอเข้า final interview นะคะแล้วมันก็จะแบ่งเป็น 2 ห้อง ห้องละ 2 ท่านนะคะ กรรมการ เป็นการสัมที่ยาวนานมาก จะบอกว่า 30 กว่านาทีทุกคน คำถามมันจะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดโพยก่อน เอาเป็นว่าคำถามของ Saudia Airlines นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ว่าที่เราโดนมีอะไรบ้าง เพราะว่าเคยรีวิวลงไป TikTok แล้ว คือจะบอกว่า Saudia ตอนที่เขาประกาศผลน่ะทุกคนวันนั้นนะคะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บประมาณ1ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ รอรับ Golden Call เลยค่ะทุกคน คือของเราอะสัมเสร็จตอน4โมงครึ่งเนาะ1ทุ่มครึ่งอะหรือ2ทุ่มนี่แหละ เขาโทรมาบอกแล้วว่าเราผ่านนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ให้มา Final Briefing นะคะ ก็คือวันที่ 25 นั่นเอง ให้มาแบบเซ็นสัญญา แล้วก็ฟังว่าแบบมีสวัสดิการอะไรบ้างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเผื่อไว้ 2 วันนะคะสำหรับ Final Interview แล้วก็ Final Briefing สำหรับคนที่ผ่านนะ อีกสายหนึ่งนะคะคือ Air Arabia นั่นเอง Air Arabia เราไปก่อนกาตาร์รอบสุดท้ายเนาะคือ Air Arabia เราไปแล้วก็เจอคำถามทั่วไปเลยค่ะทุกคนก็เป็นคำถามว่าแบบนี่ก็ greeting เขาก่อน เราก็ greeting เขาไปว่าโอเคแบบทานข้าวเที่ยงหรือยังอะไรเงี้ยเขาก็แบบตอบว่าทานแล้วเอ้ยยังอะไรอย่างเงี้ยแล้ว you ล่ะทานหรือยังนี่ก็เลยบอกว่าแบบยังฉันกินแค่ protein shake เองเขาก็เลยถามว่าprotein shake ดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าแบบ you เป็นคน healthy หรอนี่ก็บอกว่าใช่ฉันเป็นคน healthy อะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเล่นกีฬาอะไรบ้างแล้วนี่ก็เหมือนแบบด้วยความที่แบบคนมาเลเนาะฉันก็ฟังภาษาเขาไม่ได้ออก100%ฉันก็ถามอีกทีนึงเขาก็เลยบอกว่าเออเล่นอะไรบ้างมีพิลาทิสโยคะ swimming อะไรเงี้ยบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยพูดไปหมดเลยเขาก็เหมือนแบบอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่างาน influencer marketing อันเนี้ยคือทำอะไร แล้วทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี เราก็ได้ secret paper ให้มาตอนบ่ายนะคะทุกคน แต่จะบอกว่าวัดส่วนสูงตอนเช้า ฉันผ่านนะคะ 160 แต่วัดส่วนสูงอีกรอบหนึ่งตอนช่วงบ่ายแก่ๆ มันไม่ผ่านทุกคนคือเขาบอกว่ามันส่วนสูงมันไม่ถึง แต่ว่าตรงจุดที่วัดอะมันเป็นเทปแปะสนามสุดท้ายของเราก็คือ Qatar Airways ปี 2025 นั่นเองค่ะ